บารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล คือ ธรรมที่เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม หรือ รักเมตตา เอื้ออาทร ปลอดภัย ปัญญาอดทน ไม่อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวร กับตัวเอง กับทั้งหมดทั้งนิพพานทำบุญ กตัญญูกตเวที เคารพรักษา นิพพานทำบุญบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ บารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานเป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ ธรรม รัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม มีจุดเริ่มต้นณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณศูนย์กลางอู่ทะเลบุญบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นศูนย์กลาง ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จ เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อยุติธรรมเพื่อความมั่นคงเที่ยงแท้มีตัวตนถาวร ของนิพพานธรรมใหญ่ ที่อยู่ในนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆศูนย์กลาง ของธรรม รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลาง อู่ทะเลบุญ บารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลณตำแหน่งศูนย์กลางจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า หรือตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่ 7ของกายพระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้า ของทุกท่อทานบุญ ของพระเดชพระคุณ หลวงปู่สดจันทสโล พระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ของพวกเราทุกท่านของทุกท่อทานบุญ เป็นตำแหน่งศูนย์กลางของทุกท่อทานบุญ ทั้งมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุที่อยู่ใน จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาล พระบรมพุทธเจ้าณตำแหน่งศูนย์กลางนิพพานธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณ หลวงปู่สดจันทสโล ธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม มีจำนวนมีปริมาณ ที่มากกว่าธรรมที่ เป็นโลภโกรธหลง หรือธรรมที่เป็นไม่รัก ไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ที่มีอยู่ จำนวนน้อยมากในนิพพานธรรมบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งจะถูกส่งมา เรื่อยๆจากศูนย์กลาง นิพพานของกิเลสนิพพานของอัพยากตาธรรมะนิพพานที่ไม่ใช่บุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณ หลวงปู่สดจันทสโล ธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงหรือที่เป็นธรรมที่ ไม่รักไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ถูกเปลี่ยนเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม ได้อย่าง รวดเร็ว ด้วยการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลณตำแหน่งศูนย์รวมณ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทุกท่อทานบุญจึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รับรู้ถึง ธรรม รัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็น ศูนย์กลาง การเกิดขึ้นใหม่ๆหน่วยใหม่ๆของรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานเป็นชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นสุข เจริญสำเร็จของชีวิต ของทุกท่อทานบุญ อย่างต่อเนื่อง ทุกท่อทานบุญ รับรู้ณตำแหน่งศูนย์กลาง ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จหรือศูนย์กลาง ดึงดูดบ่อกเกิดใหญ่ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดเป็นหน่วยย่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ของธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม รวมกันเป็นทะเลมหาสมุทร รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่มีปริมาณมีจำนวน มีอานุภาพที่มากกว่าธรรมที่เป็นไม่รัก ไม่ เอื้ออาทร ไม่เมตตาไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ซึ่งเป็นธรรมของโลภโกรธหลง ที่แทรกซึมอยู่ตามท่อทานบุญทั้งหลาย ในโครงสร้างของกทมขอ ธรรมที่เป็นโลภโกรธหลง ใช้การหลอกลวงต้มตุ๋นบิดเบือนปิดบังซ่อนเร้น ขู่ บังคับ ท่อทานบุญที่บังคับได้ ขยาย ขอบเขต โครงสร้างกทม.กว้างขวางออกไป ทำให้เกิดยุคกาขาว หรือยุคของการหลอกลวงต้มตุ๋น ปิดบังซ่อนเร้น บิดเบือน ไม่ให้ รับรู้ถึง ธรรมที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรมหรือ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่มีอานุภาพ เปลี่ยน ธรรมโลภโกรธหลงหรือธรรมที่เป็นไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ให้เป็นธรรมรัก เมตตา เอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ได้อย่าง สมบูรณ์ ซึ่งเป็นธรรมที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นสุขเจริญสำเร็จของชีวิตของทุกท่อทานบุญ ทุกท่อทานบุญ ถูกสร้างจาก ธรรมที่เป็นรัก เมตตา เอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม สร้างขึ้นให้ประคับประคองกัน ให้หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน ด้วยการไหลเวียน ให้รับ กระแส ธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมหรือ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้ซึ่งกันและกัน ธรรมที่เป็นบาปหรือโลภโกรธหลง ที่เป็นไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม หลอกลวงต้มตุ๋นบิดเบือน ไม่ให้รับรู้ ไม่ให้รวบรวม ธรรมที่เป็น รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่สามารถ ที่จะเปลี่ยน ธรรมที่ เป็นโลภโกรธหลง ให้หมด ไป ให้เกิดเป็น ธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ซึ่งเป็นสุขเจริญสำเร็จของชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกท่อทานบุญ จึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากธรรมที่เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไป หล่อเลี้ยงตัวเอง ประคับประคองทุกท่อทานบุญ หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกันได้ สร้าง ที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลได้อย่าง สะดวก ง่ายดาย เป็นปัจจุบัน ดำรง ธรรม รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ยั่งยืน เที่ยงแท้มีตัวตนไม่เสื่อมสลาย ตลอดไป เข้าสู่ ยุติธรรม ของนิพพานธรรมใหญ่ สุขเจริญ สำเร็จของชีวิต ของนิพพานธรรมใหญ่ ด้วยธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ในการดำรงอยู่ของนิพพานธรรมใหญ่ ในนิพพานธรรมที่มี ขนาดใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทุกท่อทานบุญ จึงมีหน้าที่ ในการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล หรือมีหน้าที่สร้างที่สุดแห่งธรรมรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ทุกท่อทานบุญ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น ใน ธรรมที่ไม่รักไม่ เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ซึ่งเป็นธรรมของโลภโกรธหลงหรือธรรมที่เป็นบาป ที่ใช้การหลอกลวงต้มตุ๋นบิดเบือนปิดบังข่มขู่บังคับ ท่อทานบุญบางส่วนได้ หลอกลวงต้มตุ๋นว่าบังคับทุกท่อทานบุญได้ ซึ่ง เขาไม่สามารถทำได้ ถ้าเขาทำได้ เกิดที่สุดแห่งธรรมของเขาไปแล้ว เขาทำไม่ได้ จึงใช้ หลอกลวงต้มตุ๋นบิดเบือนข่มขู่ ปิดบัง ซ่อนเร้น ไม่ให้ท่อทานบุญ รับรู้จดจ่อนึกถึง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลณศูนย์กลางอู่ ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งเป็นศูนย์กลาง ในการ เกิดขึ้นใหม่ๆ ใหญ่สุด ของ ธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่สามารถเปลี่ยนธรรม ที่ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ให้เป็นธรรมรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมใหม่ๆเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นสุขเจริญสำเร็จชีวิตใหม่ๆเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ทุกท่อทานบุญ จึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานประคับประคองตัวเอง ประคับประคองซึ่งกันและกัน ด้วย ให้รับ ธรรม รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน ให้กับตนเอง วิกฤตทั้งหมด ที่เกิดจากธรรม โลภโกรธหลงหรือธรรมที่เป็นบาปหรือธรรมที่เป็นไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย จะหมดไป ถูกเปลี่ยนเป็น ธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม หรือเป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นสุขเจริญสำเร็จ ของชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป หรือเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส วิกฤตที่มีมาก เป็นโอกาสที่มากขึ้นของ สุขเจริญสำเร็จของชีวิตที่มากขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อทุกท่อทานบุญ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากธรรม รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม หรือจาก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทุกท่อทานบุญรับรู้ นึกถึงจดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่อยู่ณศูนย์กลาง ปู่ทะเลบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รับรู้การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จหรือการทำดึงดูดบ่อเกิดใหญ่ ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำขั้นตอน ของการ เป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ด้วยการประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก ทุกขั้นตอนของการประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก รับรู้ อยู่อย่าง ปกติต่อเนื่อง ตลอดไปณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ประกอบเหตุณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สังเกตผลณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทนเอาเถิดประเสริฐนักณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ประกอบเหตุเริ่มต้นและผลลัพธ์ที่เกิด ให้นึกถึงรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐม เริ่มต้น BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก ให้อยู่ณตำแหน่ง นึกถึง จดจ่อรับรู้ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้ได้ทุก อนุเวลาตลอดไป ทำประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนักณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ได้ผลลัพธ์เป็นการ นึกถึงรับรู้จดจ่อณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มต้น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เข้าไปได้เรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง เป็นผลลัพธ์ เป็นการประกอบเหตุ เป็นผลลัพธ์ ที่สุขเจริญสำเร็จของชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป ประกอบเหตุ ของชีวิต จากผลลัพธ์ที่เป็นสุขเจริญสำเร็จของชีวิต ได้ผลลัพธ์ เป็นสุขเจริญสำเร็จ ของชีวิต เป็นเหตุ เริ่มต้น เป็นการประกอบเหตุ ของสุขเจริญสำเร็จของชีวิต ได้ผลลัพธ์ เป็นสุข เจริญสำเร็จของชีวิต ทั้งหมด เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รับรู้จดจ่อ นึกถึง เฉพาะตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดเป็นผล ละชั่วทำดีทำใจผ่องใส เป็นมักน้อยสันโดษ เป็น ที่สุดของหยุดเป็นตัวสำเร็จ สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโส หรือสร้างที่สุดแห่งธรรม ของรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม สร้างยุติธรรม สร้าง มั่นคงเที่ยงแท้มีตัวตน ไม่เสื่อมสลาย ของดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ดำรงอยู่ ยั่งยืน เที่ยงแท้ไปตลอด เป็นสุขเจริญสำเร็จ ของนิพพานธรรมใหญ่ที่อยู่ในนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ตลอดไป